โอเคเนาะมื้อนี้เดี๋ยวเราจะอ่ามาเขียนแผนเนาะเขียนแผนต่อจากอ่าต่อจากอ่า อี พี แรกเนาะ อี พี แรกก็คือเราเขียนตั้งแต่อ่าตั้งแต่เริ่มต้นเนาะตามแผนการตลาดเลยคือสมัครเข้ามาเราได้ประกันชีวิตได้เว็บไซต์ได้รหัสสมาชิกมาเลือกหุ้นส่วนเนาะและก็มาเปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อเนาะเพื่อรับรายได้หกสองทางบวกอีกหนึ่งผลประโยชน์เนาะนั่นเฮามาเบิ่งเราจะมีรายได้สองทางได้แน่บัดนี้เนาะเฮามาเบิ่งรายได้สองทางที่หนึ่งกันเนาะรายได้สองทางที่หนึ่งคือรายได้จากกำไรขายปลีกเนาะอ่ารายได้สองทางที่หนึ่งอ่าคือรายได้จากกำไรอ่ากำไรขายอ่ากำไรจากการขายปลีกเนาะเขียนอาจจะบ่งามนะเนาะถ้าสิเขียนตัวลาวก็เขียนตกลาวตกไทยเนาะก็เลยเขียนอันนี้เนาะเท่าที่เขียนมานั่นแหละเนาะอ่ารายได้สองทางที่หนึ่งคือกำไรจากการขายปลีกเนาะรายได้จากข้อนี้เนาะกำไรนี่สูงมากๆเลย สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะอ่าสามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะเอ๊ะได้แบบใดยกตัวอย่างมื้อนี้เฮาสมัครเข้ามาเนาะเฮาสามารถซื้อสินค้าได้ในราคาต้นทุนทุกรายการเลยเนาะยกตัวอย่างขึ้นมาอย่างเช่นน้ำหวานหนึ่งขวดเนาะซื้อหนึ่งขวดนะอ่ะซื้อหนึ่งขวดอ่ะในราคา สามแสน เนาะ สามแสน กีบอ่ะอ่ะ สามแสน กีบในราคาสมาชิกที่เฮาซื้อได้ในราคาหนึ่งอ่าหนึ่งขวด สามแสน กีบแต่ถ้าเฮาไปขายในราคาเต็มหรือขายในราคาข้างกล่องเฮาขายเนาะหนึ่งขวดอ่ะขายอ่ะหนึ่งขวดอ่ะเฮาจะขายในราคา สามแสนเจ็ดสิบหกพัน กีบ สามแสนเจ็ดสิบหกพัน กีบนั่นแสดงว่าเฮาซื้อในราคา สามแสน แต่มาขายราคาเต็มได้ สามแสนเจ็ดสิบหกพัน กีบนั่นแสดงว่าหนึ่งขวดเฮาได้ เจ็ดสิบหกพัน กีบต่อหนึ่งขวดเอ๊ะถ้าเฮาขายได้สิบขวดได้ล่ะอันนี้แค่ขวดเดียวนะ เจ็ดสิบหกพัน แต่ถ้าเฮาขายได้สิบขวดได้อะสิบขวดอืมเนาะถ้าเป็นเงินก็เท่ากับกำไร เจ็ดแสนหกสิบพัน กีบเนาะอ่ะแสดงว่าเฮามีรายได้และ อ่ะ เนาะเฮาขายได้สิบขวดเฮาจะได้กำไร เจ็ดแสนหกสิบพัน กีบ อ่ะถ้าเฮาขายได้สิบขวด อันนี้คือรายได้จากกำไรขายปลีกเนาะสำหรับคนที่มักขายเท่านั้น เนาะถ้าคนบ่มักขายก็ให้มาเฮ็ดข้อต่อไปเนาะบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยข่อยขายบ่ได้เด้ข่อยขายบ่เป็นเด้ข่อยสิเฮ็ดแบบใด เนาะมาเบิ่งรายได้ข้อต่อไปอ่ะขอลบตัวนี้ก่อน อ่ะรายได้ข้อต่อไปคือรายได้จากการแนะนำเนาะบางคนบ่มักขายขายบ่เป็นคือข่อยเนาะก็ยังมีรายได้ช่องทางที่สองเนาะข้อที่สอง อ่ะรายได้ข้อที่สองคือรายได้จากอ่า อ่าการแนะนำ เนาะรายได้จากการแนะนำแบบใด คือมื้อนี้เฮาเข้ามาเป็นวงกลมวงทำอิฐเนาะอ่า อ่าเฮาเข้ามา เป็นวงกลมวงทำอิฐเฮาเข้ามาปุ๊บเนาะเฮาเห็นเป็นโอกาสตัดสินใจซื้อกินซื้อใส่สินค้าจนเป็นหุ้นส่วนใหญ่ Executive ตามแผนการตลาดในข้อสองเนาะเฮาเป็นหุ้นส่วนใหญ่ Executive อ่าเนาะแล้วทีนี้บาดนี้เฮาก็มีหมู่มีเพื่อนเฮาเฮาไปแนะนำหมู่เฮาเข้ามา อ่ะนามสมมุติชื่อว่าท้าว เอ เนาะท้าว เอ เข้ามา อ่ะท้าว เอ นี่เพิ่นจะเอิ้นว่าชั้นลูกทางธุรกิจเนาะอ่ะชั้นลูก อ่ะชั้นลูกทางธุรกิจเนาะแล้วท้าว เอ เขาเข้ามาเห็นเป็นโอกาสตัดสินใจเนาะกินใส่สินค้าคือกันจนเป็นหุ้นส่วนใหญ่ Executive เนาะ บริษัทจะจ่ายค่าแนะนำให้เราทันทีในชั้นลูก คนละ หนึ่งแสนห้าสิบพัน กีบต่อหนึ่งคน อ่า หนึ่งแสน ห้าสิบพัน กีบ ต่อหนึ่งคนในชั้นลูกนะอ่ะ และแน่นอนแหละท้าวเอเขาเข้ามานี่เนาะเขาก็มีหมู่ของเขา เนาะท้าวเอก็ไปแนะนำหมู่เขาเข้ามาอีกเนาะอ่ะท้าวเอไปแนะนำหมู่เขาเข้ามา ชื่อว่าท้าวบี จะเป็นสัตว์หลานทางธุรกิจเนาะ อ่ะสัตว์หลานทางธุรกิจเนาะทีนี้ท้าวบีเขามาเขาก็เห็นเป็นโอกาสคือกันตัดสินใจกินใส่สินค้าจนเป็นหุ้นส่วนใหญ่ Executive คือกัน เนาะบริษัทยังจะจ่ายค่าแนะนำให้เราอีกนะในสัตว์หลานคนละ ห้าสิบพัน กีบต่อหนึ่งคนเนาะเขาได้ไปอีกห้าสิบ ห้าสิบพันกีบต่อหนึ่งคน เนี่ยซึ่งข้อนี้เนาะเพิ่นบ่จำกัดจำนวนคนเขาสิแนะนำชั้นลูกนี่สิบคนก็ได้ยี่สิบคนก็ได้หรือสันหลานสิบคนยี่สิบคนก็ได้บริษัทบ่จำกัดเนาะแต่เพิ่นมีเงื่อนไขในการจ่ายคือกันเนาะเงื่อนไขในการจ่ายแบบใดคือมื้อนี้เฮาเข้ามานี่เฮาเลือกหุ้นส่วนได้ไว้ เนาะถ้าเฮาเข้ามาเฮาเลือกที่หุ้นส่วนน้อยเนาะ เฮาเลือกที่หุ้นส่วนน้อยเนาะ supervisor อ่ะ เลือกที่หุ้นส่วนน้อย Supervisor บริษัทจะจ่ายค่าแนะนำเพียงแต่สั้นลูกสั้นเดียวเนาะหรือว่าคนที่เฮาชวนมาเท่านั้น เออเนาะ อ่ะเขียนไว้เลยก็ได้เนาะสั้นลูกอ่ะถ้าเขาเป็น Supervisor เนี่ยเพิ่นจ่ายแค่สั้นลูกสั้นเดียวแต่ถ้าเขาเป็นหุ้นส่วนใหญ่ Executive อ่ะ เขาจะได้ทั้งสั้นลูก อ่ะบวกสั้นหลานนำ อ่ะเขาจะได้ทั้งลูกและหลาน เนาะเพราะฉะนั้นนี่แหละทุกคนระหว่างสองหุ้นส่วนนี่อันใดคุ้มกว่ากันเนาะสั้นลูกอ่าถ้าเป็นหุ้นส่วนน้อยได้แค่สั้นลูกสั้นเดียวหรือคนที่เอาส่วนมาเท่านั้นแต่ถ้าเขาเป็นหุ้นส่วนใหญ่เขาจะได้ทั้งสั้นลูกและสั้นหลานได้ทั้งคนที่เอาส่วนมาและบ่ได้ส่วนมาเนาะอันใดคุ้มกว่ากันทุกคนเนาะอันนี้คือรายได้ในข้อที่สองเนาะซึ่งข้อนี้เพิ่นบ่จำกัดจำนวนคนนำเฮาสิแนะนำลูกมาสิบคนยี่สิบคนก็ได้ร้อยคนก็ได้สั้นหลานเนาะหมู่เฮาแนะนำมาเท่าใดก็แล้วแต่เพิ่นจ่ายให้เบิดเลยคนละห้าสิบพัน ห้าสิบพันเนาะอันนี้แหละทุกคนอันใดคุ้มกว่ากันทุกคนว่าเนาะนี่แหละสำหรับข่อยเลือกหุ้นส่วนใหญ่เพราะหยังเพราะว่าข่อยบ่สามารถไปฮู้จักคนทั้งเบิดเป็นร้อยเป็นพันได้เนาะเพราะฉะนั้นหุ้นส่วนใหญ่คุ้มที่สุดแล้วทุกคน เนาะอันนี้คืออ่ารายได้ในข้อที่สองคือรายได้จากการแนะนำ เนาะอ่าทีนี้เรามาเบิ่งรายได้ข้อต่อไปบัดนี้อ่ารายได้ข้อที่สาม เนาะอันนี้คือรายได้จากการแนะนำรายได้ข้อที่สองและ อ่าเรามาเบิ่งรายได้ข้อที่สามกัน เนาะรายได้ข้อที่สามคือรายได้จากการปั้นดาวอ่า เนาะรายได้ข้อที่สาม รายได้จากการปั้นดาว เนาะปั้นดาวแบบใด เนาะคือมื้อนี้เฮาคือเก่าเนาะเฮาเข้ามาเป็นวงกลมวงทำอิฐปุ๊บ อ่ะเฮาเข้ามาเป็นวงกลมวงทำอิฐแผนการตลาดของ Success More นี่เป็นแผนสองสายงานเนาะมีฝั่งซ้ายและฝั่งขวา เนาะอ่ะทีนี้เฮาเข้ามานี่เป็นวงกลมวงทำอิฐนี่เฮาตัดสินใจเลือกหุ้นส่วนใหญ่ Executive เนาะหลังจากนั้น เนาะเฮาเข้ามาเฮาเห็นโอกาส เนาะเห็นโอกาสคือกัน อ่ะเฮาเลือกหุ้นส่วนใหญ่และ Executive เนาะเฮาก็ไปแนะนำหมู่เฮาเข้ามา เนาะชื่อว่า A วางสาย แนะนำหมู่เฮาเข้ามาชื่อว่า B วางขวา อ่ะ A กับ B นี่เขาเข้ามาเขาเป็นซันลูกทางธุรกิจของเฮาเนาะ A เข้ามาฟังข้อมูลเห็นโอกาสคือกันกับเฮาเนาะทั้ง A ทั้ง B ตัดสินใจเลือกหุ้นส่วนใหญ่ Executive ทั้งสองคนเลย เนาะ อ่าถ้าเกิดว่าเฮามีซ้ายมีขวาแบบนี้ แสดงว่าเฮาเป็น star หรือว่าเฮาเป็นดาวและ อ่าเฮาเป็นดาวเฮามีรายได้แล้วนะเออจากค่าแนะนำคนนี้แสนห้าคนนี้แสนห้า เฮามีรายได้แล้ว จากข้อนี้สามแสน เออเฮามีรายได้แล้วจากข้อนี้สามแสน เนาะแล้วข้อนี้เพิ่นบอกว่าให้เฮาเฮ็ดหยังให้เฮาปั้นดาวเนาะก็คือให้เฮาลงมาช่วยหมู่เฮาให้เขามีซ้ายมีขวาคือกันกับเฮา เนาะ A เขาเข้ามาเขาก็อยากมีรายได้คือกันกับเฮาเขาก็ไปแนะนำหมู่เขาเข้ามา เนาะอ่ะชื่อว่า เอ หนึ่ง กับ เอ สอง อ่ะ เอ หนึ่ง เอ สอง เขาเข้ามาฟังข้อมูลเห็นโอกาสคือกันกับเฮาเนาะอ่ะ A ก็มาใหม่ให้ข้อมูล เอ หนึ่ง เอ สอง บ่ทันได้เว้าบ่ทันเป็นเฮาเนาะทีมงานลงมาช่วย A มาเล่าข้อมูลให้ เอ หนึ่ง กับ เอ สอง ฟังจน เอ หนึ่ง เอ สอง ฟังแล้วเห็นเป็นโอกาส อ่ะตัดสินใจ เลือกหุ้นส่วนใหญ่ Executive ทั้งสองคนเลย เนาะ อ่ะ นั่นแสดงว่าเนาะ A นี่เขาเข้ามาใน A มีซ้ายมีขวาแบบนี้ A เป็นดาวและเนาะ A เป็นดาว แสดงว่า A มีรายได้และเนาะ A เป็นดาว อ่ะ A นี่มีรายได้และค่าแนะนำคนนี้แสนห้าคนนี้แสนห้า เนาะอ่ะ A มีซ้ายมีขวาแบบนี้ A มีรายได้และคนนี้แสนห้าแสนห้าเป็นสามแสนเนาะบริษัทยังเห็นความดีความงามของเฮาที่เฮาเนี่ยส่วน A มาแล้วส่วน A มีซ้ายมีขวาแบบนี้ A เป็นดาว บริษัทจ่ายค่าปั้นดาวให้เฮาต่างหากเนาะดาวละ สามแสน อ่ะ ดาวละสามแสนนะอ่ะหนึ่งดาว อ่ะหนึ่งดาวดาวละสามแสน เนาะเออและข้อนี้เฮาเพิ่นบ่จำกัดจำนวนดาวอีกเฮาอาจจะซอยคนนี้อีกมีซ้ายมีขวาเฮาก็ได้ไปอีกสามแสนหรือข้อนี้เพิ่นบ่จำกัดจำนวนคนเฮาสิชวนมาสิบคนปั้นจักดาวก็ได้ชวนมาข้างละสิบปั้นเนาะข้างละสิบดาวสิบดาวเฮาได้สิบดาวเฮาก็รับไปเลย เนาะสามล้านกีบเออเนาะซึ่งข้อนี้เพิ่นบ่จำกัดจำนวนดาว เนาะเออทุกคนเห็นยังบ่ในแผนข้อสามเนาะเพิ่นกำหนดพฤติกรรมอยู่แล้วว่าเฮาเข้ามาเฮาชวนไผมาแล้ว เฮาก็ต้องช่วยเขาเนาะแผนกำหนดพฤติกรรมให้เฮาเฮ็ดงานกันเป็นทีมเฮาชวน A มาเฮาก็ต้องช่วย A มีรายได้เฮาถึงจะมีรายได้นั่นเองทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นเฮาบ่ต้องย้านว่าเฮาอ่าเขามาแล้วเฮาสิเฮ็ดได้บ่เฮ็ดเป็นบ่เพราะว่าคนที่ชวนเฮามาจังใดเขาก็ช่วยให้เฮามีรายได้เนาะเขาถึงจะได้ค่าปั่นดาว เนาะเพราะฉะนั้นนี่แหละทุกคนบ่ต้องย้านว่าสิเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดบ่เป็น อันนี้คือรายได้จากข้อที่ สาม ทุกคนเนาะรายได้จากการปั่นดาวเนาะมื้อนี้เนาะจะเอามาฮอดข้อนี้ก่อนเนาะและข้อที่ สี่ เดี๋ยวเฮามาต่อกันอีก Ep หนึ่งทุกคนเนาะเนี่ยให้ทุกคนคอยศึกษาไปเนาะอันใดที่บ่เข้าใจก็ทักมาเนาะเฟซส่วนตัวก็ได้เนาะกันเคนมณีวงศ์เนาะสามารถ แอดเฟซเนาะหรือว่าทักมาหลิ้นมาคุยกันเนาะสอบถามข้อมูลได้นั่นเองทุกคนเนาะมื้อนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนทุกคนผู้ใดบ่เข้าใจอันใดก็เนาะคอยโทรมาสอบถามอีกครั้งหนึ่งเนาะ